สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ Unseen นิเทศศาสตร์รังสิตค่ะคำว่า unseen นิเทศศาสตร์ แปลว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นหรือไม่สามารถรับรู้ได้ในตึกนิเทศของเรานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดิฉันก็เลยอยากจะมานำเสนอชั้น 5 ของตึกนิเทศศาสตร์ค่ะ ชั้น 5 บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตึกนิเทศศาสตร์เรามีชั้น 5 ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าลิฟต์ของเรานั้นมีแค่ 4 ชั้นค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ ว่าทั้งที่เราตึกเรามีตั้ง 5 ชั้น แต่ทำไมถึงมีลิฟต์ขึ้นแค่ชั้น 4 อาจจะพอเป็นเพราะว่าดีไซน์ที่สวยงาม หรือว่าแบบผนังของตึกก็ไม่รู้นะคะว่าทำให้ลิฟต์ขึ้นไปไม่ถึงชั้น 5 และบางคนไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าชั้น 5 มีอะไรอยู่ เพื่อนๆคะ อาคารนิเทศของเรานะคะ เป็นอาคารที่สมบูรณ์พร้อมไปด้วยเทคโนโลยีและห้องเรียนที่เพียบพร้อมค่ะ และชั้น 5 ของเราก็มีห้องเรียนการแสดงที่มีอุปกรณ์ทันสมัย และห้องเรียนที่สวยงามค่ะ แต่น้องๆบางคนหรือเพื่อนๆบางคนที่เรียนมานานแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าห้องชั้น 5 นั้นมีอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ unseen ของเราก็คือ ห้องการแสดงของนิเทศศาสตร์รังสิตซึ่งอยู่ชั้น 5 ขอบคุณค่ะ